ตอนนี้เรือกำลังจะเจอกับพายุฝนข้างหน้าครับสำหรับผมเนี่ยพายุฝนที่ทะเลเขตหนาวเนี่ยน่ากลัวกว่าทะเลปกติเยอะครับ ตอนนี้รู้สึกถึงเรือโคลงนิดๆแล้วครับ ความเร็วเรือตอนนี้อยู่ที่ 19.1 นอตหรือว่าประมาณ 35-36 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เรือกำลังวิ่งขึ้นเหนือไปนะครับ อยู่ในเขตมหาสมุทรแปซิฟิกเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ และจุดที่ลึกที่สุดในโลกก็อยู่ที่มหาสมุทรนี้ครับ อยู่ที่ร่องลึกมารีนาลึกถึง 11 กิโลเมตรลึกลงไปข้างล่างเลยครับ คิดว่าอีกสักพักถ้าฝนเริ่มตกเนี่ยกัปตันก็จะประกาศว่าไม่ให้ทุกคนออกมาตรงระเบียงเรือหรือว่าพื้นที่เปิดนะครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 10 องศาเซลเซียสครับ ตอนนี้ข้างนอกตรงระเบียงเรือก็จะไม่ค่อยมีคนออกมาแล้วครับ เพราะว่าลมแรงมากๆครับ ดูทะเลตอนนี้ครับน่ากลัวมากครับ เนี่ยครับไม่มีคนเลยครับบนดาดฟ้าเรือไม่ต้องพูดถึงครับ ตอนนี้ลมโคตรแรงครับ เรือเนี่ยวิ่งบู๊สุดกำลังครับ หมดเวลาการวิ่งแบบหน่อมแนมนะครับ ตอนนี้กำลังจะเจอคลื่นพายุฝนครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณค่อนไปทางหัวเรือนะครับ จะรู้สึกถึงคลื่นกระแทกเรือดังมากครับ ทิศทางคลื่นทั้งหมดตอนนี้มาจากทางหัวเรือเลยครับ ดูน้ำครับเป็นสีดำหมดเลยครับ น้ำทะเล คิดว่าอากาศกำลังจะหนาวขึ้นด้วยครับตอนนี้ เดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องกันครับ มาเทรดหาค่าอินเทอร์เน็ตกันหน่อยครับ ช่วงนี้ค่าอินเทอร์เน็ตใช้อินเทอร์เน็ตไปเยอะมากครับบนเรือเป็น Wi-Fi จากดาวเทียมนะครับเน็ตต้องซื้อนะครับจากเรือ เอาสักประมาณ 20 ดอลลาร์หรือว่าประมาณ 700 พอครับ ผมใช้สัญญาณของ Sixy เหมือนเดิมนะครับทำตามลูกศรอย่างเดียวครับ ไม่ต้องคิดเองไม่ต้องวิเคราะห์เองครับ นี่เพิ่งเข้ามาหลังจากที่ไม่ได้เข้าเลยประมาณ 4-5 วัน เนี่ยครับได้นะ25 ดอลลาร์ครับ หรือว่าประมาณ 800 ครับ ผมไม่ได้เข้ามาทุกวันนะครับ แล้วแต่จังหวะครับ ไม่ใช่ว่าเทรดแล้วจะได้ตลอดครับ แต่ก็เนี่ยครับพอได้ค่าขนมครับ ใครอยากศึกษาเนี่ยแอดเข้ากลุ่มผ่าน QR code อันนี้ได้เลยครับ แล้วก็ทักบอกแอดมินได้เลยว่าดูมาจากคลิปนี้ ในกลุ่มก็จะมีโค้ชสอนตั้งแต่ไม่เป็นเลยครับ มีไลฟ์สดสอนด้วย เปิด account วันนี้รับสัญญาณ 1 นาทีฟรีด้วยครับ